สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม BLEACH Soul Reaper นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกม BLEACH เกมใหม่นะฮะ ที่เพิ่งเปิดตัวในวันนี้ แต่ถ้าพูดว่าเป็นเกมใหม่จริงๆ มันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟอื่นนะฮะ ที่มันเปิดมาสักพักแล้ว ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟใหม่แล้วกันอ่ะเซิร์ฟใหม่ โดยเกม BLEACH เกมนี้ครับก็ถือว่าน่าสนใจมีความน่าสนุกแล้วก็เป็นสไตล์อายุน้อยร้อยเซิร์ฟก็คือเป็นเกมประเภทเซิร์ฟเยอะ อย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยแม่งก็ยี่สิบเซิร์ฟเข้าไปแล้ว และเพิ่งเปิดตอนเที่ยงมึงยี่สิบเซิร์ฟเข้าไปแล้วนะฮะ เรื่องภาพเนี่ยเรื่องภาพเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ดีมากมายนะถือว่าพอใช้ได้นะครับ ระบบเกมก็จะเป็นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการ reroll นะ แล้วก็ TierList ที่น่าเปิด ซึ่งผมแนะนำเป็นแนวทางเท่านั้น เอาจริงๆ มันมีจุดสำคัญมากๆก็คือคุณต้องดองเพชรด้วย มา มาเรื่องที่การ reroll reroll เนี่ยมันถือว่าง่ายมากสำหรับเกมนี้ เกมนี้ผม reroll ทีละห้า ไอ ดี นะฮะกะว่าจะรีสักสิบ ไอ ดี แหละ ถ้าไม่ได้อะไรดีๆ ก็ถือว่าเราไม่คู่กัน <laughs> ไม่เล่น แต่ถ้าเกิดได้ดีบ้าง อ่ะ เล่นเล่นต่อ <coughs> โดยการ reroll นะครับ เอาง่ายๆ คือคุณต้องเล่นจนผ่านด่านสอง แล้วก็ sweep สักสิบทีเพื่อเอาเลเวล เพื่อให้มันเปิดคอนเทนต์ เปิดฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ในการเก็บของ แล้วก็มาเก็บของรางวัลแป๊บเดียวครับ เลเวลสิบหก ทันไหม ก็คือเล่นจะจบด่านสอง แล้วก็ skip ด่านสักสิบที เก็บของเลเวลมันก็จะตันไปที่ สิบหก นะฮะ พอ สิบหกปุ๊บ ไอ้พวกฟีเจอร์ต่างๆ มันจะไอ้พวก Limited Event Online Reward อะไรพวกนี้มันก็จะเปิดนะฮะ เราก็สามารถไปเก็บของได้ที่นั่น แต่จุดสำคัญคือตรงนี้นะครับ Unlock Slot นะครับ ให้คุณผ่าน quest นะครับ เพื่อเก็บของรางวัลนั่นเอง คุณก็จะได้ตั๋ว คุณก็จะได้ตั๋วมาเปิด gacha และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการ reroll นะ นั่นแหละครับ ผมก็จะได้ตั๋วประมาณ สิบหกใบถึง ยี่สิบ ใบก็แล้วแต่ความขยัน ถ้าเล่นต่อไปอีกหน่อย เก็บของอีกหน่อยมันก็ได้มากขึ้นนะฮะ แต่ผมเอาแค่นี้พอ เน้นหลาย ไอ ดี ส่วนเรื่องการเปิด gacha นะฮะ rate gacha ต้องถือว่าโหดพอใช้ได้ ก็แต่เอาจริงๆถ้าเกิดเทียบกับเกมสมัยนี้มันก็ไม่โหดมาก แต่มันเป็นเกมที่ต้องมีตัวซ้ำเพื่อตีบวก rate gacha รู้สึกจะอยู่ที่นี่นะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว เอส เอส อาร์ Plus นี่นะฮะ เอส เอส อาร์ Plus อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ข้างล่างนี่คือเศษนะฮะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ อยู่ที่ หก เอส อาร์ สามจุดศูนย์เจ็ด และ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เอ่อส่วนใหญ่มันจะออกเศษละส่วนใหญ่มันก็จะออกเศษครับ แล้วเราว่าตัว เอส เอส อาร์ นะครับ ก็จะมีแค่บางตัวนะครับ บางตัวก็ยังไม่มีเช่นปูอ่ะปู TierList สูง บางตัวก็ยังไม่มีนะฮะ ก็ก็จะมากด gacha ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ตัวที่ต้องการ คุณไม่จำเป็นต้องไป reset อะไรนะ ไปเซิร์ฟใหม่ได้เลย เซิร์ฟเปิดบ่อยมากนะครับสำหรับวันแรก เนี่ยก็มี skip animation นะสำหรับสำหรับสายรีบ แต่ผมไม่รีบนะฮะ มา มาดู TierList กันบ้างดีกว่าครับ TierList กันเป็นยังไงกันบ้าง TierList ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โดยเอาจริงๆอะผมก็ชอบยินนะ ยิน อิชิมารุยิน ผมให้ S ตัวนั้น ที่เหลือก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าจะมีบางตัวยังออกมาไม่ได้ ไม่มีออกมานะฮะ การเปิด gacha นะครับ หากคุณตอนเล่น reroll เนี่ย คุณควรใช้ตั๋วที่รีมาได้ในการเปิด คุณไม่ควรใช้เพชรนะฮะ แต่หากคุณแบบเออมันเปิดไม่ออกอยู่แล้ว ยังไงกูก็รีอยู่แล้ว ก็ใช้เพชรเพิ่มก็ได้ แต่เฉพาะช่วงแรกเท่านั้นนะฮะ คุณห้ามใช้เพชรในเกมนี้ ห้ามใช้ฟุ่มเฟือย คุณควรเก็บเพชรไว้เปิดตั๋ว limited ซึ่งจะมาในอนาคตอันใกล้นะฮะ มาเอาเมื่อกี้ TierList มาแล้ว แต่ว่า TierList เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะว่าชอบตัวไหนยังไง จะเอาตาม TierList ก็ได้หรือยังไง บางคนชอบสายซ้ำนะ เออบางคนชอบเล่นสายสมดุลเช่นใช้อิชินเงี้ยพ่ออิจิโกะเป็นตัวแท้ง แล้วก็บวกกับยิน หรือว่าซุยฟงก็ได้ เวลาเราเปิด gacha นะครับ มันไม่มีการันตีนะ แต่มันจะมีไอ้นี่ให้เราแลกนะครับ เมื่อเราเปิดครบสิบครั้งนะครับ เราก็สามารถเลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งจากอันนี้ได้เลย แต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าสิบครั้งเนี่ยมันจะได้ได้ตลอดนะ ครั้งต่อไปคือหนึ่งร้อยก็คือมันจะมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ นั่นหมายความว่าคุณต้องเปิด gacha ให้ได้สักตัวหนึ่งที่ติด meta หรือตัวที่คุณชอบ แล้วก็เอาไปแลกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง จะเป็นตัวซ้ำก็ได้ แล้วแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิด gacha จากการ reroll ให้ดูสักห้า ไอ ดี นะฮะ มาเริ่มกันที่ ไอ ดี แรกก่อนดีกว่า ไอ ดี แรก ความจริงเนี่ย <coughs> เราไม่ต้องดูแอนิเมชันก็ได้ แต่เอาซะหน่อย มันแล้วมันจะดูแห้งมาก แห้งมาก <laughs> แห้งจริง โอ้ สามเปอร์เซ็นต์เฟ้ย ผมเคยรีมาสามไอดีไม่มีทองออกสักตัว เอส เอส อาร์ บวกไม่ออกสักตัว เศร้าใจชิบหาย โอ้โห อย่าว่าแต่ เอส เอส อาร์ บวกเลย ตัวละครมันยังไม่ออกเลย อันเนี้ย อ่า ตัวละครอันนี้ออกออกนะ ออกซ้ำ คุณไม่ควรใช้เพชรด้วยประการใดๆทั้งปวงแบบเออคุณควรประหยัดอะยกเว้นต้องจำเป็นจริงๆ ไอ้เรื่องเอามากดตั๋ว gacha ปกติเนี่ย คุณไม่ควรใช้เลย แต่อย่างในกรณีนี้เนี่ย เออคุณจะรีไอดีอยู่แล้วเนี่ย เออก็เปิดเปิดไปไม่มีอะไรจะเสียใช่ไหมก็จัดไป แต่คุณไม่ควรนะ คุณไม่ควรหลังจากที่คุณได้ตัวที่คุณต้องการแล้ว หลังจากคุณ reroll เสร็จแล้วอะอย่าไปใช้พร่ำเพรื่อ แต่อันนี้คือมันไม่มีอะไรออกมา ไม่มีอะไรจะเสีย ก็ก็เปิดเปิดไป มาสีม่วง เอส เอส อาร์ โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง ไอ ดี เดี๋ยวเจอกัน ไอ ดี ที่สองนะฮะ มา ไอ ดี ที่สองนะฮะ แหมคิดดูแล้ว สิบหก สิบเจ็ด ใบต่อ ไอ ดี แบบไม่ซีเรียสมาก ห้า ไอ ดี ก็เกือบร้อยละ มันจะไม่ออกเลยเหรอวะ ตัวที่เราต้องการมันก็ต้องมีบ้างให้กระชุ่มกระชวยปะ <laughs> มัน สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอกาสได้มันต้องครึ่งครึ่งดิ อ่า ครึ่งครึ่ง ไป gacha ครับ อันนี้มีเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าสิบหกใบ อันนี้ผม skip แอนิเมชันนะฮะ อืมหืมสีม่วง
あばらい連
สีม่วงนี่โอกาสออกง่ายกว่าสีทองสองเท่าเอ้ย
てめえを殺した男の
กี่เท่าวะ สองเท่ากว่า อืม ทำไมสีม่วงออกง่ายจัง สีทองก็เนี่ยออกสีม่วงอีกแล้วเนี่ย จัดไป ต้องมาแล้วปะ
ズータツ。
เฮ้ย มีสโลแบบนี้อาจจะ อาจจะมาก็บ้าแล้ว โอ้ย ตัวนี้เก่งนะเฮจิรุ แต่ก็พูดกับตรงๆว่ารีโลกันทั้งทีก็ต้องสีทองด้วย มันเป็นตัวสีม่วงที่เก่งนะฮะ อันนี้แถมๆไปแล้วกันนะ เรียบร้อยประทับใจนะครับ ตัว เอส อาร์ ออกก่อนนะ <laughs> จบไปไอดีที่สอง ผมไม่ต้องพอสคลิป เพราะว่าผมเปิดทีเดียวสอง ไอ ดี เดี๋ยวผมสลับไปสลับหน้าจอเลย นี่ปิดเสียง เปิดไมค์ เอ้อ เนี่ยเซิร์ฟยี่สิบ วันแรกเซิร์ฟยี่สิบ ป่านนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วมั้ง ป่านนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วมั้ง แห้ง เฮ้ย ยาจิรุมา เออ เฮ้ย ตัวนี้เทพนะ อีกสิบกว่าใบที่เหลือเนี่ย ขอให้ตัวสีทองแบบตึงๆมา เฮ้ย อาบาเลนจิมา อาบาไรเลนจิมา เอ้า เอ้า โอ้โห ไม่มาแบบ อะไรวะ ทำไมตัวม่วงมันออก ออก ออกง่ายกว่าสองเท่าก็จริง แต่ออกม่วงออกถูกเจ็ดตัวแล้ว ทองกูยังไม่มาสักตัวเนี่ย เอาเราม่วงมาอีกแล้ว และ
副隊長の芝海園だ。よろしくね。
เรียบร้อยกูออกทองเหมือนกัน เศษ <laughs> เศษยังยากเลย rate rate มึงตรงเปล่าวะ เนี่ย รวมกันได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เศษจะไม่ค่อยจะออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย เนี่ยเริ่มเหลี่ยมแล้ว เกมเหลี่ยม อ่ะไม่เป็นไร ช่างมัน มีสองไอดี สักครู่ เดี๋ยวซิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลืมลืม ไหนๆก็จะรีแล้วใช่ไหม ก็เปิดเปิดไป เราไม่มีอะไรจะเสีย เรียบร้อย เสียละ <laughs> มา ไอ ดี ที่สี่ อันนี้มีสิบเก้าใบ ถามว่าทำไมมันมากกว่า เอ่อ ไอ้ quest อันนี้ไง quest ด่าน elite อ่ะ หนึ่งขีดสามอ่ะ อันนี้ไม่ได้สามดาว <laughs> มันก็เลยได้เพิ่มสามใบ อ่า <laughs> สิบเก้าใบ อ่ะ สิบเก้าใบ พอละ มันต้องออก มันต้องออกปะ คือ ไอ ดี ที่สี่แล้วนะเพื่อน นี่ผมแถมให้เลย ผมซื้อแถมให้เลย ยอมเสียเพชรเพิ่มไปเลยแล้วกัน กด multi สองทีไปเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย hot spring โอเค กลับไปที่เดิมก่อน กดสิบ กดสอง multi ไปเลย แอนิเมชันต้องมา อยากเห็นแอนิเมชันที่เป็นสีทอง โอ้โห เปิดง่ายๆแบบนี้ แบบนี้ ตัวละคร เอามาตัวหนึ่งสีม่วง ผมว่าแม่งเหลี่ยมว่ะ เอส อาร์ พัดไปไหนอ่ะ เอาเปิดไปเลยแล้วกัน ยอมเปลืองเพชร เอา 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 มาแล้วโอ้ย โอเค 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 เรายังเหลืออีกหนึ่งไอดี <laughs> อะไรวะ อะไรวะ เกือบร้อยไปนะ นี่ไม่ออกเลยดิ ถามจริงเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์จริงดิ เฮ้ย เหมือนเปิดซื้อประสาทสิบ multi แล้วไม่ออก เอ เอส อาร์ เนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ อ่า ไปดู อาร์ วี ไอ พี Pack เออ อันนี้ก็ผ่าน อันนี้ก็ผ่านสามดาว โอเค ได้สิบเก้าใบ จบ นี่เผื่อจะได้เพิ่มสักใบสองใบเว้ย เอาหน่อย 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 ไม่ให้ เหี้ยงกชิบหาย เออ นี่สิบแปดใบ ประมาณนี้ครับ ตัวที่จะได้ เอาหน่อยเพื่อน ไอ้นี่สุดท้ายละ เดี๋ยวต้องไป reroll ใหม่ ก็คือไม่ ไม่ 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 reset อะไรทั้งสิ้น มาไหม มา เป็นสีม่วงอีกแล้ว
総隊長が一度出した指令に変更は。
ตัวเดิม ไหนว่าสีทอง ขี้เกียจต่อคลิปด้วย อ่ะ
副隊長の芝海園だ。よろしくね。
เฮ้เค พระองค์ กดกดไปเลยแล้วกัน ไม่มีอะไร โอ้โห ตัว เอส อาร์ ออกกากๆมา เอส อาร์ ตัว อาร์ ตัว อาร์ โอกาสออกเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ผมได้ประมาณ สามสี่ ตัวแล้ว แต่ตัว เอ เอส อาร์ ไม่ออกว่ะ เอ เอส อาร์ พัด มึงยังไงเนี่ย เฮ้ย เกม มึงให้กูเล่นไหม เดี๋ยวกูไปรีทีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกู เรียบร้อยเหี้ย เดือดสัตว์เถอะ ห้า ไอ ดี ห้า ไอ ดี โอเค เดี๋ยวเจอกัน ตอนแรกผมว่าผมจะทำคลิป ห้า ไอ ดี นะ แต่เล่นไม่ออกเลย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน สิบ ไอ ดี แม่งเลย ต่อคลิปก็ได้